ของชั้น สิบห้า นิ้ว ยาว ยี่สิบสอง นิ้ว สูง สามสิบหก นิ้ว ตัวชั้นเราจะเคลือบแลกเกอร์ให้นะครับ โดนน้ำได้ปกติครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบผมในช่อง PN Beta ฟาร์มปลากัดบ้านแพ้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดชั้นพร้อมโหล ให้ชมกันทั้งหมด สาม ชุดนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ เริ่มที่ชุดที่หนึ่ง มาพร้อมกับโหล หกสี่หก ยี่สิบสี่ ใบ ตัวชั้นเป็นลักษณะแนวตั้งนะครับ ตัวชั้นเราจะเคลือบแลกเกอร์ให้นะครับ โดนน้ำได้ปกติครับ ขนาดความกว้างของชั้น ห้า นิ้ว ยาว สามสิบแปด นิ้ว สูง สี่สิบห้า นิ้ว โหลเราเป็นกาวซิลิโคนสีดำนะครับ ขนาดความกว้างของโหล สี่ นิ้ว ยาว หก นิ้ว สูง หก นิ้ว ครบชุดตามภาพ ราคารวมจัดส่งอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมชุดที่สองกันนะครับ มาถึงชุดที่สองนะครับ ชุดที่สอง มาพร้อมกับโหล สี่สี่แปด สิบห้า ใบ ตัวชั้นเราเคลือบแลกเกอร์นะครับ ตัวชั้นจะเป็นลักษณะขั้นบันได ขนาดความกว้างของชั้น สิบห้า นิ้ว ยาว ยี่สิบสอง นิ้ว สูง ยี่สิบหก นิ้ว โดนน้ำได้ปกตินะครับ โหลเราจะเป็นซิลิโคนสีดำนะครับ ขนาดความกว้างของโหล สี่ นิ้ว ยาว สี่ นิ้ว สูง หก นิ้ว ครบชุดตามภาพ ราคารวมจัดส่งอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยครับ สวยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมชุดที่สามกันต่อนะครับ มาถึงชุดที่สามนะครับ ชุดที่สาม มาพร้อมกับโหล สี่สี่หก สิบห้าใบ ตัวชั้นจะเป็นลักษณะแนวตั้งนะครับ ขนาดความกว้างของชั้น สิบ นิ้ว ยาว ยี่สิบสอง นิ้ว สูง สามสิบหก นิ้ว ตัวชั้นเราจะเคลือบแลกเกอร์ให้นะครับ โดนน้ำได้ปกติครับ ขนาดความกว้างของโหล สี่ นิ้ว ยาว สี่ นิ้ว สูง หก นิ้ว ครบชุดตามภาพ ราคารวมจัดส่งอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยครับ หากเพื่อนๆสนใจสั่งสินค้า เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ ท้ายคลิปนะครับ หากผิดพลาดประการใดติชมกันได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ แล้วครั้งหน้าผมจะมารีวิวชุดชั้นสวยๆให้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ